สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน 2565 นะคะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ตุลาคมถึง 21 พฤศจิกายนนั่นเองนะคะก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ขอดูอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่4ถ้วยนะคะ ไพ่3เหรียญค่ะ ไพ่8ไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่เดอะมูนค่ะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณนะคะธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อาจจะคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะ มันรู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกบางคนนะ มีการพูดคุยทำความรู้จักนะคะ กับใครคนใดคนหนึ่งคุณอาจจะเจอคนคนนี้จากการทำงานนะคะ จากเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็น connection เป็นลูกค้านะคะ เป็นเขาเรียกว่าเพื่อนของเพื่อนอะไรประมาณนี้ก็ได้ คือมีคนแนะนำให้รู้จัก หรือมีเหตุ หรือว่าเริ่มต้นจากการรู้จักกัน ในเรื่องราวของการงาน หรือว่าเจอกันในที่ทำงานอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่กำลังเริ่มต้น เพิ่งจะได้คุยกัน เพิ่งจะทำความรู้จักกันนะคะ แล้วก็ มันยังไม่มีความชัดเจนในความสัมพันธ์หรอก ตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นแค่คนคุย แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน กำลังศึกษา กำลังพูดคุย กำลังทำความรู้จักกันประมาณนี้ก็ได้นะคะ เนาะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ในช่วง เดือนมิถุนายน 2565 จะเป็นอย่างไรนะคะ หลังจากที่ได้พูดคุยทำความรู้จักกันนะคะ หลังจากที่เขาเรียกว่า เรียนรู้นะคะทำความรู้จักพูดคุยกันมาสักระยะหนึ่งนะคะ ในอดีตที่ผ่านมามันยังไม่ชัดเจนเนาะ ในเดือนมิถุนายนนี้จะมีความชัดเจนขึ้นมาบ้างไหมนะคะ มาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะเดินไพ่8ดาบค่ะ2เหรียญ ไพ่7ดาบนะคะ และเป็นไพ่9ถ้วยนะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณ อาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุม คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ มันแทนที่มันจะพัฒนาไปได้มากกว่านี้ แต่ว่ามันรู้สึกว่าความสัมพันธ์ มันกลับลดลงอ่ะ ความสัมพันธ์มันกลับไม่สม่ำเสมอนะคะ ตอนแรกๆก็เหมือนจะดี แต่พอคุยกันไปนานๆเข้า มันเริ่มไม่สม่ำเสมอ เริ่มที่จะ มองไม่เห็นอนาคตความสัมพันธ์ นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่ง นะคะ คนคนนั้นที่คุณคุยอยู่อ่ะเขาอาจ จะเป็นคนแบบเขาเรียกว่ามีเจ้าของแล้วก็ได้ สองนะคะ บางคนนะคะ บางคนทำงานที่เดียวกันเนาะ แล้วกฎบางบริษัทเขาแบบห้ามพนักงานมีความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย ห้ามคบกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันต้องหลบซ่อนแอบซ่อนนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันต้องแบบ ต้องคอยประคับประคอง แล้วก็แนวโน้มว่ามันจะเปิดเผยไม่ได้ด้วย นะคะ ให้คนรอบข้างรับรู้ไม่ได้ ต้องแอบคบแอบคุยแอบเจอกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันรู้สึกว่าตัวชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกเองค่อนข้างที่จะอึดอัด นะค่อนข้างที่จะอึดอัด ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าไม่สบายใจในความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ นะคะ รู้สึกว่ามันมองไม่เห็นอนาคตเลยว่าเฮ้ยเราจะคบกันไปยังไง เราจะคุยกันไปยังไง ความสัมพันธ์เรามันจะพัฒนาไปได้ยังไง นะคะ รู้สึกลำบาก รู้สึกต้องประคับประคอง รู้สึกลำบากกับการที่จะต้องแบบปิดบังคนอื่นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย นะคะ อันนี้ก็คือทั้งกรณีที่ทำงานที่เดียวกันแล้วมีกฎแบบไม่ให้คบกัน หรือว่าอาจจะแบบ เจอกับคนที่เจ้าชู้ก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะ มันเลยทำให้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเนี่ยรู้สึก อึดอัดนะคะ รู้สึกไม่ปลอดภัยกับความสัมพันธ์นี้เลย รู้สึกไม่สีเขียวไม่ปลอดภัย รู้สึกอึดอัด รู้สึกมองไม่เห็นอนาคต รู้สึกต้อง ต้องแบกรับต้องกดดัน ทำอะไรไม่ได้เรียกร้องไม่ได้พูดไม่ได้แสดงออกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย นะคะ เนาะอันนี้ก็คือแนวโน้มนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วสามารถสคริปต์ผ่านคลิปนี้ได้เลยแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากเนาะเพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกจะเป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Strength ค่ะ10ไม้เท้า ไพ่7เหรียญนะคะและเป็นไพ่6เหรียญค่ะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูโดดเด่นในชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ไม่รู้สึกว่าชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกอะกับคนที่คุณคุยอยู่อะยังคุยกันอยู่นะ คือตัวคุณและตัวเขาอะค่ะเหมือนกับว่าจะมีการพูดคุยสื่อสารกันเกิดขึ้นว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณรู้สึกยังไงจะมีการพูดคุยนะคะแล้วไม่รู้สึกว่า ตัวเขาก็ยังอยากจะให้คุณอยู่ตรงนี้นะคะ เหมือนกับตัวเขาขอโอกาสที่จะแบบปรับปรุงแก้ไขหรือว่าขอโอกาสให้เขาได้แบบ ได้ทำความสัมพันธ์ให้มันดีกว่านี้ เขาอาจจะแบบในอดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะเทคแคร์คุณไม่ดีเขาอาจจะแบบ ไม่ได้นึกถึงความรู้สึกของคุณอะไรอย่างเงี้ยเมื่อคุณได้บอกความรู้สึกของคุณว่าคุณอึดอัดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รับฟังแล้วก็อยากจะแก้ไข นะคะขอโอกาส ขอให้คุณรอเขาอีกสักนิดนึงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่รู้สึกว่าตัวคุณก็ให้โอกาสเขาด้วย ไม่รู้สึกว่าตัวคุณก็ให้โอกาสเขาแล้วก็เหมือนกับรอดูว่าเขา จะทำได้ไหมทำได้ตามที่พูดไหม นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะถามว่าหนักเหนื่อยไหมก็หนักก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันแต่ก็ยังอยากที่จะพยายามทั้งคู่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรนะคะในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะขอคำแนะนำด้วยนะคะคำแนะนำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่คิงถือถ้วยนะคะ The Sun นะคะ ไพ่หนึ่งดาบค่ะ และเป็นไพ่คิงถือเหรียญนะคะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกไพ่ทาโร่แนะนำว่าถ้าหากว่าความสัมพันธ์มัน ระหว่างคุณและเขาเป็นความสัมพันธ์ที่มีใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะแล้วรับรู้ว่ามีอยู่แล้ว ดังนั้น ตัดสินใจนะคะ ตัดซะนะคะ ตัดซะ อยู่ต่อไปก็ไม่มีอะไรที่มันดีขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะ หรือเขาโลเลเขาแบบ ไม่ได้สร้างความมั่นคงแล้วก็มั่นใจให้กับคุณ คุณตัดไปได้เลยนะคะ แต่ ถ้าหากว่ามันไม่ใช่ third party นะคะไม่ใช่รักสามเศร้าหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้ามันเป็นอย่างอื่นเนาะก็ลองรับฟังนะคะลองรับฟัง นะคะ แล้วก็ อาจจะให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในการพยายามในความสัมพันธ์นะคะไม่ว่าก็ไม่เสียหายหรอกเนาะอย่างน้อยๆก็ให้โอกาส เขาได้พิสูจน์ หรือว่าให้โอกาสตัวเองนะคะ ได้พิสูจน์ความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง ถ้าหากว่ามันไม่ใช่ก็ เราก็จะได้ไม่เสียดายว่า เอ้ย เราไม่ได้พยายามมากพอหรือเปล่าในความสัมพันธ์นี้กับคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับมันมาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะไมพิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมอัปเดตขึ้นมานั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ